ยังมีประเด็นหนึ่งนะครับที่ติดค้าง ท่านมนเทียนไว้นะครับ ท่านมนเทียนขอสงวน วงเล็บสองไว้นะครับ อยากจะขอให้มีผู้ชี้แจงจาก ทางรัฐบาลครับเชิญครับ
ค่ะขออนุญาตค่ะท่านประธานคะดิฉันอริศราแดงไพค่ะ ผู้แทนสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาในฐานะผู้ชี้แจงค่ะขออนุญาตเรียนชี้แจงนะคะว่า ความในอนุมาตราสองนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีการใช้อยู่แล้วนะในหลักเกณฑ์ของแพทยสภา ซึ่งทางคณะกรรมการพิจารณาปรับปรุงประมวลกฎหมายอาญาค่ะได้พิจารณาแล้วเห็น จากหลักเกณฑ์ของแพทยสภาเนี่ยก็มาพิจารณาว่าเราควรที่จะมาเขียนไว้ในประมวลกฎหมายอาญาให้มันชัดเจนหรือไม่ทั้งนี้ค่ะก็ได้มีการศึกษากฎหมายของประเทศอังกฤษนะคะคือความผิดฐานทำแท้ง เป็นกฎหมายเกี่ยวกับการทำแท้งค่ะซึ่งในกฎหมายของอังกฤษนั้นนะคะก็จะใช้ถ้อยคำเช่นเดียวกันกับอนุมาตราสองนะก็คือว่า มีมีความเสี่ยงอย่างมากค่ะที่ทารกนั้นนะคะคลอดออกมาแล้วเนี่ยจะมีความทุกข์ทรมาน เนื่องจากความผิดปกติทางกายหรือจิตใจจนถึงขนาดทุพพลภาพอย่างร้ายแรง ซึ่งคำว่าทุพพลภาพอย่างร้ายแรงเนี่ยเราก็มาดูจากพจนานุกรมนะคะซึ่งก็จะหมายถึงเรื่องของ ความหย่อนกำลังการหย่อนกำลังความสามารถที่จะประกอบการงานได้ตามปกติ แต่อย่างไรก็ตามค่ะเราก็ต้องพยายามพิจารณาว่าเราจะเขียนอย่างไรให้แคบที่สุดนะคะเพราะว่ากรณีอนุมาตราสองเนี่ยมันจะต่างจากอนุมาตราหนึ่งอนุมาตราหนึ่งเนี่ยเราเขียนเพื่อที่จะให้หญิงนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาตั้งครรภ์ต่อไปเสี่ยงได้รับอันตราย ต่อกายหรือจิตใจเนี่ย อันนี้คือเราจะให้เขาสามารถทำแท้งได้แต่กรณีนี้คือเราจะให้ทารกที่อยู่ในครรภ์ค่ะ สามารถทำแท้งได้ เราก็ต้องเขียนให้แคบนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องของที่ต้องพิจารณาสิทธิของทารกในครรภ์ด้วย ดังนั้นค่ะจึงได้เอาแนวของกฎหมายอังกฤษเนี่ยนะคะก็คือมีความเสี่ยงอย่างมาก ที่บุคคลที่เด็กนั้นนะคะเด็กทารกนั้นจะมีความผิดปกติ ถึงขนาดทุพพลภาพอย่างร้ายแรงความผิดปกตินะคะคือเรารวมทั้งกายและจิตใจด้วยนะคะส่วนทุพพลภาพอย่างร้ายแรงก็คือมองว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเด็กนั้นนะถ้าคลอดออกมานะคะเขาก็จะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ เขาจะมีปัญหาเรื่องของ การที่จะ การไม่สามารถที่จะอยู่ ดำรงชีวิตใน หมายถึงว่าทางร่างกายทางจิตใจต่างๆเนี่ยไม่สามารถอยู่ในดำรงชีวิตอยู่ได้เลยนะคะ ซึ่งแนวทางที่เราจะมองว่า อย่างไรจะเป็นการทุพพลภาพอย่างร้ายแรง ตรงนี้ก็จะไปอยู่ในหลักเกณฑ์ของแพทยสภาค่ะซึ่งก็จะมีทั้ง การเขียนรายละเอียดนะคะว่าทุพพลภาพอย่างร้ายแรงเป็นอย่างไรโรคใดบ้างนะ หรือรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งตรงนี้ค่ะทางเราก็ได้พิจารณาแล้วนะคะก็เห็นว่า ควรที่จะกำหนดไว้ให้แคบที่สุด เราได้มาดูถ้อยคำของทาง ทาง ท่านมนเทียนค่ะที่ท่านได้เสนอมาก็คือว่าต่อสุขภาพอย่างร้ายแรงก็มาดูในทางพจนานุกรม ทางพจนานุกรมสุขภาพค่ะจะหมายถึงภาวะที่ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ซึ่งมันจะกว้างมากนะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าดูจากองค์การอนามัยโลกก็หมายถึงสภาวะแห่งความสมบูรณ์ของร่างกายและจิตใจรวมถึงการปรับตัวอยู่ในสังคม ให้ได้ด้วยดีมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี คือสุขภาพเนี่ยมันจะกว้างมากแต่ถ้าเกิดทุพพลภาพเนี่ยเราจะมองให้เห็นได้ถึงความที่เขาว่าไม่สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้เนื่องจากเขาหย่อนกำลังความสามารถค่ะจึงเขียนให้แคบที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ท่านมณเฑียรบุญตันครับ เชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กระผมนายมณเฑียรบุญตันสมาชิกวุฒิสภาขออนุญาตถอดหน้ากากนะครับ ท่านประธานครับ ข้อเสนอเดิมที่ผมได้เสนอไปในนามคณะกรรมาธิการการพัฒนาสังคมเนี่ย เป็นความพยายามที่จะ หาทางออกเพื่อเลี่ยง ไม่ให้มีการโยงกลุ่มเป้าหมายเฉพาะ ซึ่งได้รับ ความทนทุกข์ทรมานจากการถูกเลือกปฏิบัติถูก เหยียบย่ำซ้ำเติมถูกด้อยค่าในสังคมอยู่แล้ว อย่างไรก็ตามครับ ผมเอง โดยส่วนตัวมีความเห็นว่า จะเขียนกว้างหรือเขียนแคบเนี่ยมันก็หนี ข้อห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา ยี่สิบเจ็ด ไปไม่พ้น ผมจึงได้เสนอให้ตัดออกทั้งวงเล็บนะครับวงเล็บสอง เพราะผมคิดว่าลำพังแต่สุขภาพกายกับจิต ของผู้หญิงตามวงเล็บหนึ่งก็ดีหรือเรื่องของความกระทำความผิดทางเพศตามวงเล็บสามก็ดี หรือ ที่ได้พูดกันมาในวงเล็บอื่นต่างๆนานาก็ดีเนี่ยก็น่าจะเพียงพอที่ ผู้หญิงจะสามารถตัดสินใจ นะครับยุติการตั้งครรภ์ได้โดยอาศัยหลักเกณฑ์ของแพทยสภา ผมจึงคิดว่า ถ้อยคำในวงเล็บสองเนี่ยไม่ได้คุ้มครองใคร ไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรกับใครเลยนะครับแถมจะยังเป็นการตอกย้ำนะฮะว่าบุคคลเหล่านี้เนี่ยเกิดมาก็ไม่มีประโยชน์ นะฮะสู้เอาออกเสียดีกว่า ผมไม่แน่ใจนะครับว่าแพทยสภาจะกำหนดคำว่าทุพพลภาพอย่างร้ายแรงนี่ยังไงบ้าง ถ้าเกิดมาแล้ว เป็นแบบสตีเวนฮอว์กิงเนี่ย ท่านถือว่าทุพพลภาพอย่างร้ายแรงไหมครับ พูดก็ไม่ได้นะครับเดินก็ไม่ได้นะฮะ ขยับแข้งขาอะไรไม่ได้สักอย่างใช้แต่ตาอย่างเดียว นะครับ หรืออย่างผมเนี่ยทุพพลภาพร้ายแรงไหมครับ คือผมไม่ทราบไงฮะ แต่ที่แน่ๆเวลาสังคมอ่านบทบัญญัติของกฎหมายเนี่ย เขาเข้าใจตามความรู้สึกของเขา นะครับ ผมเองก็ไม่แน่ใจว่าแพทยสภาที่ท่านจะไปออกหลักเกณฑ์เนี่ย ท่านอาศัยหลักเกณฑ์เฉพาะในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ หรือว่าท่านได้เอาหลักการของสิทธิมนุษยชน สากลมาร่วมกำหนดเป็นหลักเกณฑ์ด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวงเล็บสองเนี่ยที่ผมติดใจ นะครับเพราะว่าสังคมโลกมันก้าวไปไกลมาก ผมมีเพื่อนซึ่งเป็น deaf blind นะครับหูหนวกด้วยตาบอดด้วยในคนคนเดียวกัน แล้วก็ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลา แล้วก็ต้องนั่งวีลแชร์ นะครับ คนนี้เคยพูดได้มาก่อนเพราะฉะนั้นเขาสามารถพูดเองได้แต่เขาต้องใช้ล่ามถึงสี่คน เวลาเดินทางไปบรรยายในที่สัมมนาต่างๆนะครับตาบอดสนิท ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ ใช้วีลแชร์ชนิดไฟฟ้า แต่เขาก็สามารถที่จะมี contribution มีประโยชน์ ต่อสังคมครับ คราวนี้อะไรล่ะครับจะเป็นตัวชี้วัดว่าเขาทุพพลภาพอย่างร้ายแรง จนกระทั่งนำเอาไปเป็นเหตุของการยุติการตั้งครรภ์ใครจะเป็นคนกำหนดสิ่งเหล่านี้ครับ นะฮะอันนี้แหละครับ มันกำลังจะสร้าง ภาษาอังกฤษเรียกว่า stereotype นะฮะผมไม่แน่ใจภาษาไทยเราแปลว่าอะไรนะครับคือมันยิ่งจะตอกย้ำความไม่พึงปรารถนาของคนบางจำพวก รัฐธรรมนูญก็อุตส่าห์บัญญัติห้ามไว้แล้วตั้งแต่ปี สี่สิบ จนถึงปีปัจจุบันก็ยังมีอยู่ นะครับ แล้วเราจะทำยังไงฮะ หลักเกณฑ์ที่ว่านั้นใครจะรับรองว่ามันไม่ไปกระทบสิทธิของคนทุพพลภาพที่กำลังทำมาหากินอยู่ในทุกวันนี้ นะฮะ มันไม่กระทบโอกาสทางสังคมของพวกเขาใครจะรับรองใครจะยืนยันได้ครับ ขอบพระคุณครับ